แบ่ง ให้ทางพี่น้องไทยเพื่อประชาธิปไตยเพราะเพิ่นได้มีโอกาสได้มี เวลาที่จะออกมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องความเป็นประชาธิปไตยในประเทศของเพิ่น แล้วก็ทางคอนเทนต์อีสังต่างๆหันก็มันสุดแล้วแต่พวกเพิ่น ที่จะออกมาเว้ากันอันนี้นี่หมายก็แต่ว่าเรื่องเฉพาะเวลาเมื่อวันพฤหัสนี้ จะเป็นมื้อของพี่น้องชาวไทยดังที่ได้ข้าพเจ้าได้เรียนให้ทางพี่น้องได้รับทราบเพราะว่าเมื่อวันอังคารเป็นพี่น้อง กัมพูเชีย เมื่อวันพุธเป็นพี่น้องชาวเวียดนามเมื่อวันพฤหัสเป็นพี่น้องชาวไทยส่วนชาวลาวของพวกเราเป็นมื้อวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์และวันจันทร์ ดังที่ข้าพเจ้าได้เคยแจ้งให้พวกท่านทราบ แต่ก็มื้อนี้นี้พวกเราหันก็ได้มีรายการที่คุย โอลมกับอาจารย์หวานแต่ในตอนนี้อาจารย์หวานเพิ่นอยู่กับพวกเราแล้วอาจจะขอจัดเป็นรายการทางฝ่ายของพี่น้องไทยเด้อพี่น้องชาวลาวของพวกเรา ถ้าผู้ใดสนใจเกี่ยวกับเรื่องเรื่องบ้านการเมืองของพี่น้องชาวลาวชาวไทยกับพี่น้องเขาก็สามารถฟังต่อได้บ่เป็นหยังอันนี้นี่ก็แปลว่าเรียนรู้ประเทศเพื่อนบ้านของพวกเรา เป็นสายเลือดอันเดียวกันกับพี่น้องชาวลาวของพวกเราเพิ่นก็พบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความเป็นประชาธิปไตยอันนี้นี่เพิ่นก็มีปัญหาใดๆกับพี่น้องฟังรายการอันนี้นี่เพื่อได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยก็ได้ท่านผู้ชมที่เคารพ สวัสดีท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์หวานตอนนี้ท่านอาจารย์หวานอยู่สายกับพวกเราแล้ว เป็นไงสวัสดีท่านอาจารย์หวานครับได้ยินไหมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.ริชาร์ด แล้วก็สวัสดีพี่น้องที่รับฟังอยู่นะคะ ทาง iFreedom TV นะคะ ทุกท่านค่ะ ก็ไม่ได้เจอกัน1สัปดาห์ค่ะ ดร.ริชาร์ดค่ะ
ครับ ก็
ต้องขออภัยเนื่องจากว่ามี ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบสื่อสารนะคะ อินเทอร์เน็ตไม่เสถียรมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ไม่ทราบว่า จะล่มหรือเปล่านะคะ จะพยายามหวังว่าจะประคับประคองไปได้ตลอดรายการนะคะ ดร.ริชาร์ดค่ะ
ครับก็ต้องขออภัยกับพี่กับน้องเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วก็หลายท่านทางพี่น้องชาวลาวพี่น้องชาวไทยแล้วก็พี่น้องชาวต่างชาติก็รอคอยนึกว่าจะเห็นอาจารย์หวานมาก็ไม่เห็นแต่ผมก็ได้มาออกรายการประมาณ30 นาทีข้างหลังเพื่อให้พี่น้องได้รับทราบว่าอาจารย์หวานไม่ได้มาแล้วผม ก็ได้แจ้งให้พี่น้องรับทราบว่าอินเทอร์เน็ตอาจารย์หวานไม่ค่อยจะดีหรือว่าใช้ไม่ได้ในช่วงระยะนั้นก็เลยไม่ได้ออกอากาศ มาร่วม ในรายการก็เลย วันนี้ก็มีอินเทอร์เน็ตมาแล้วทางอาจารย์หวานก็มีอินเทอร์เน็ตมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าในตอนที่นี้ก็ ไม่แรงเท่าไหร่ไม่แรงเพียงพอที่จะ ส่งอาจจะส่งวิดีโอมาได้ก็มีเพียงเสียงเท่านั้นต้องขออภัยกับพี่กับน้องของพวกเราด้วยครับ ก็
ค่ะก็ ไม่เป็นไรเนาะเราก็ มีตามสภาพนะคะดร.ริชาร์ดเพราะว่าอยู่ห่างบ้านนะคะบางทีก็
ครับ ครับ
อะไรมันไม่สะดวกเหมือนที่เราเคยมีเคยใช้นะคะก็จะค่อยๆปรับปรุงไปนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ถ้ายังไงเสียงถ้ามันไม่ชัดยังไงคงมีผู้แจ้งเข้ามาใช่ไหมคะดร.ริชาร์ดค่ะ
ครับอ่าฮะเพราะว่าตอนนี้ ผมอาจจะ control bar แล้วก็มีถ้าว่าเพราะว่าอยู่ที่ ห้องส่งข้างนอกจะมีผู้ฟังอยู่ข้างนอกถ้าว่าเสียงติดขัดหรืออะไรประมาณนั้นเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาที่ห้องส่งแล้วก็จะมา สะกิดผมเพื่อว่าเสียงสัญญาณจะขึ้น ยังไงประมาณนั้นแต่อยู่ที่ห้องส่งของพวกเราในตอนนี้ก็มีบ้าก็เสียงสัญญาณขึ้น ถีบสูงแล้วครับเพราะว่าพวกเราได้มีระบบ
ค่ะ
speaker ครับเอาไว้ด้านนอกเพื่อช่วยเสียงเพื่อให้เสียงอาจารย์หวานได้เสียงแจ่มครับโอเคตอนนี้ก็ได้เลย
ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะทุกท่านที่มาช่วยกันค่ะวันนี้จะมาชวนกันพูดคุยในเรื่อง
ครับ
ประเด็นที่ เรียกว่าทำให้พี่น้องชาวไทยนะคะขณะนี้ก็อยู่ในความเศร้าโศกค่ะดร.ริชาร์ด
ครับ
นั่นก็คือการเสียชีวิตของท่านพันเอกดร.อภิวันท์ วิริยะชัย
ครับ
ซึ่งเราก็คนที่อยู่ในต่างแดนที่จริงก็ได้ทราบข่าวแล้วก็เอาใจช่วยเพราะว่า
ครับ
เราก็ ถ้าไม่ ได้อยู่ในพื้นที่จริงๆนั้นก็ไม่สามารถที่จะไปช่วยเหลืออะไรได้นะคะรวมทั้ง
ครับ
การอยู่ใน สภาวะแบบนี้เนี่ยก็จำเป็นจะต้องปิดความลับนะคะทำให้การที่จะ ไปให้กำลังใจไปอะไรท่านต่างๆนั้นก็ทำไม่ได้นะคะ
ครับ
ก็ในที่สุดท่านได้เสียชีวิตลงนะคะก็เป็นความโศกเศร้าเสียใจของพวกเรา ก็เรียกว่า ผู้รักประชาธิปไตยผู้เชื่อมั่นประชาธิปไตยทุกท่านขณะนี้เนี่ยอยู่ในภาวะที่เศร้าใจมากๆนะหดหู่ใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านนะคะ
ครับ ครับ
ก็วันนี้เราก็คงจะพูดประเด็นนี้ ใช่เป็นประเด็นที่ นำเข้าสู่เรื่องนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการแสดงการคารวะ อาลัยนะคะแด่ผู้วายชนคือพันเอกดร.อภิวันท์ วิริยะชัยนะคะซึ่งตั้งหัวข้อเอาไว้นะคะดร.ริชาร์ดว่าการเสียชีวิตของท่านนั้นนะคะหนักกว่าขุนเขานะคะ ซึ่งเป็นคำพูดที่เราคงคุ้นหูกันดีนะคะกับ ในประวัติศาสตร์ ของ วิวัฒนาการของสังคมมนุษย์นะคะว่า ในทางสังคมและการเมืองนะคะ บุคคลสำคัญที่สูญเสียไปนั้นแต่ละท่านนั้นก็สร้างผลสะเทือน นะคะเป็นเรียกว่า ท่าน อุทิศชีวิตนะคะในการที่ไม่ยอมจำนนกับ อำนาจอธรรมนะคะแล้วการเสียชีวิตของแต่ละท่านนั้นก็นำมาซึ่งความสั่นสะเทือนกับสังคมนะคะมันเขย่าสังคมอย่างรุนแรงนะคะทุกคนตื่นขึ้นมานะคะรับรู้ความจริงว่านี่คือความโหดเหี้ยมอำมหิตของระบอบเผด็จการที่ไม่ได้ให้ความเป็นธรรมกับใครเลยนะคะแล้วก็ไม่มีผลดีกับใครทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ วันนี้เราก็คงจะได้พูดถึงท่านนะคะแล้วก็อีกหลายๆหัวข้อนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยตั้งใจเอาไว้ค่ะดร.ริชาร์ดนะคะว่าจะพูดถึงประเด็นบทเรียนจากการประท้วงที่ฮ่องกงนะคะซึ่งคิดว่าณวันนี้เนี่ยสถานการณ์ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยแต่ว่าเราก็ยังต้องเรียนรู้นะคะจาก การประท้วงนะคะของที่ฮ่องกงเกี่ยวกับเรื่องของการ เลือกตั้งนะคะระบบการเลือกตั้งนะคะที่เรียนคิดว่ามีประเด็นที่ต่อเนื่องไปกับสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะคะที่เราคุยกันเรื่องประชามตินะคะดร.ริชาร์ด ซึ่งก็ ดิฉันคิดว่าเราได้ ปูพื้นไว้ให้เห็นชัดเจนแล้วว่าประชามตินั้นเป็นทางออกสันติ ของสังคมมนุษย์นะคะ อย่างกว้างขวางทั่วโลกมาได้อย่างไร
ครับ
นะมันเป็นที่ชัดเจนมากๆนะคะในสังคมที่มีความขัดแย้งนะคะ
ครับ
ต้องหาทางออกโดยการจัดให้มีการลงประชามตินะคะที่แท้จริงด้วยนะคะ
ครับโอเค
<laughs> แล้วก็ที่ฮ่องกงนะคะ
ครับ
ก็มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของประชามติด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เดี๋ยวจะได้มาพูดคุยนะคะรวมทั้งประเด็นของ
ครับ
นักโทษการเมืองนะคะก็ยังเป็นประเด็นที่เราต้องหยิบมาพูดคุยกันในทุกๆสัปดาห์นะคะเพื่อเป็นการเรียกร้อง ให้รัฐไทยนะคะปล่อยตัวนักโทษการเมืองนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาระหน้าที่ของพวกเราที่จะต้องเรียกร้องอิสรภาพนะคะคืนความเป็นธรรมให้กับพี่น้องประชาชนนะคะและวันนี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่ากระบวนการอยุติธรรมของไทยเนี่ย
ครับ
นะคะ
ครับ
ก็ที่จริงก็ไม่ใช่เรื่องใหม่คือคนยากคนจนนั้นถูกกระทำมาโดยต่อเนื่องนะคะแล้วมารุนแรงมากที่สุดนะคะก็คือการกระทำต่อคนเสื้อแดง นะคะเพราะว่าไม่ใช่เพียงแค่เขาเป็นคนยากคนจน นอกจากยากจนนะคะและมีอุดมการณ์และรักเสรีภาพรักประชาธิปไตยนะคะต้องถูกกระทำหนักกว่าคนยากคนจนทั่วไปอีกหลายเท่าอีกนะคะนี่คือความเลวร้ายที่เกิดขึ้น
ครับ
ในช่วง 8 ปีที่ผ่านมานะคะซึ่ง
ครับ
วันนี้เนี่ยกรณีของคดีที่ คดีอาชญากรรมนะคะร้ายแรงที่เกาะเต่านะคะที่ประเทศไทยนั้นนะคะก็ได้ทำให้
ครับ
ชาวโลกได้รู้แล้วนะคะว่าประชาชนคนไทยนั้นถูกกระทำ มาอย่างไรนะคะไม่
ครับ
มันเป็นที่แจ่มชัดประจักษ์แจ้งเลยนะคะดร.ริชาร์ดว่านี่คือความเลวร้ายที่คนไทยถูกกดขี่อยู่ขณะนี้นะคะแม้แต่กับคดีของชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการเดียวกันนี่แหละนะคะที่ทำให้มันไม่ได้รับความยุติธรรมแล้วก็เขาจะจับแพะจับใครมา
ครับ ครับ
กดขี่ข่มเหงนะคะเพื่อความอยู่รอดของตัวเองเพื่อเกียรติยศหน้าตาของตัวเองนะคะ
ครับ
ของเจ้าหน้าที่รัฐทั้งหลายเนี่ยนะคะเพื่อรอดไปวันๆนะคะแล้วก็ได้เกียรติยศนั่นนี่ไปนะคะ เขาก็ทำนะคะก็คือไม่มีความละอายนะคะแต่วันนี้เนี่ยโลกจับตาดูนะคะก็ทุกอย่างก็ถูกตรวจสอบโดยประชาคมโลกดิฉันก็คิดว่า
ครับ ครับ
ก็มีสัญญาณเล็กนะคะที่เป็นความหวังของพวกเราคนไทยนะคะที่เราถูกกระทำมาโดยต่อเนื่องนะคะ
ครับ
นับ60ปีนะคะจากการรัฐประหาร2490เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ ถือว่า เป็นความหวังบ้างนะคะว่าบางทีโลกอาจจะหันมาให้ความสนใจกับ การกดขี่ข่มเหงด้านกระบวนการยุติธรรมของไทยมากขึ้นค่ะนะนี่ก็เป็นหัวข้อที่เดี๋ยวจะได้มาคุยกันในวันนี้ค่ะ
ครับ ครับก็ ขอขอบคุณครับก็มีแต่ประเด็นที่ ดีๆครับแล้วก็เป็นเรื่องที่จะได้บทเรียน มากมายครับจาก topic ในวันนี้ ก่อนอื่นก็ในฐานะผมแล้วก็ทีมงานผู้ที่รักประชาธิปไตย พี่น้องชาวลาวขอแสดงความเสียใจที่การ สูญเสีย ทางดร.อภิวันไปนั้นทางทีมงานของ ฝ่ายผู้ที่รักประชาธิปไตยของพี่น้องชาวลาวขอแสดงความเสียใจ อย่างยิ่งมายังพี่น้องผู้ที่รักประชาธิปไตยของชาวไทยนะครับ อันนี้ก็ สมัยเก่าก็ท่านก็เคยคิดว่าท่านก็เคยเข้ามาอ่านอยู่ใน IF เมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วครับ
ค่ะ
ก็ในตอนที่นั้นมีการจัดงานอยู่ที่จังหวัดลำพูน ก็มีน้องๆนักข่าว ก็ไปหาท่านท่านก็บอกว่าเอาข่าวไปลงที่ IF นเนอร์ท่านก็เคยสั่งเอาไว้ หรืออะไรต่างๆสรุปแล้วท่านก็เคยมาอ่านอยู่ที่
ค่ะ
IF ด้วยครับแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็มาในอาทิตย์ที่ผ่านมา ก็ท่านได้จากพวกเราไป ก็แสดงความเสียใจสุดซึ้งเลยแหละครับเสียใจมากๆครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่ระยะที่พวกท่านต้องการ คนที่มี มีประสบการณ์ พวกท่านต้องการบุคลากรผู้ที่มีสติปัญญามากมายเรื่องความเป็นประชาธิปไตยแล้วก็มาเสียท่านไปอันนี้นี่ทางพี่น้องชาวลาวของพวกเราก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ โอเค
ก็วันนี้ดิฉันก็คิดว่าอยากจะมาเล่าถึงดร.พิวันนะคะ
ครับ
ที่ดิฉันรู้จักนะดร.ริชาร์ดเพราะว่าหลายท่านอาจจะได้อ่านอาจจะได้รู้จักท่านบนเวทีอาจจะได้อ่านคำไว้อาลัยของท่านเลขาธิการเลขาธิการองค์การเสรีไทยนะคะท่านจารุพงษ์เรืองสุวรรณ
ครับ ครับ
ในฐานะที่ท่านอยู่ในพรรคเพื่อไทยนะคะแล้วก็
ครับ
ท่านอาจารย์จรัญ ดิษฐาพิชัยนะคะซึ่งท่านก็เป็นทั้งส่วนหนึ่งของ แกนนำนปช.นะคะและท่านดร.พิวันนี้ก็ท่านก็ถือว่าเป็น
ครับ
เราก็มองท่านเป็นเหมือนแกนนำนปช.แต่จริงๆบทบาทของท่านเนี่ยเราจะรู้สึกว่าท่านเป็น ทั้งนักวิชาการทั้งนายทหารผู้ยืนเคียงข้างประชาชนนะคะ มากอีกบทบาทหนึ่งด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือแต่เราเห็นท่านบนเวทีนปช.แน่นอนนะคะ ก็แล้วก็ยังมีท่านอาจารย์สุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์นะคะ
ครับ
ซึ่ง ก็ถือว่าทำไมอาจารย์สุรชัยถึงได้กล่าวไว้อาลัยนะคะจากความรู้สึกจากใจมากๆนะคะเพราะว่า ในความรับรู้ของพวกเราเราจะเห็นว่าบนเวทีนปช.นะคะซึ่งวันนี้จะพูดพาดพิงถึงนปช.เขามากหน่อยนะ
ครับเชิญครับ
ดร. ริชาร์ดก็ให้พี่น้องฟังอย่างที่ตามความเป็นจริงนะคะว่าบางทีก็ต้องพูดถึงนะคะว่า
ครับ ครับ
ความโดดเด่นของพันเอกดร.พิวันนะคะซึ่งบางทีเราก็จะ เดี๋ยวฉันจะเรียกว่าพี่เปียนะคะแต่ว่าตอนนี้ขอเรียกว่าพันเอกดร.พิวันก่อนนะคะท่านเป็นผู้มีบทบาทโดดเด่นในแง่ของการปราศัยบนเวทีนปช.มากๆนะคะคือถ้าเรารู้ว่าวันไหน
ครับ
พี่เปียขึ้นเวทีนะคะดิฉันจะรอฟัง ท่านเลยนะคะเพราะรู้ว่าท่านจะมี การวิเคราะห์ทางการเมืองรวมทั้ง การที่เรียกว่าทะลุนะคะมองทะลุถึงปัญหาของการสังคมการเมืองไทยนะคะอย่างที่หลายๆคนเนี่ยไม่กล้าที่จะพูดถึงบนเวทีนปช.แต่พันเอกดร.พิวันจะพูดถึงนะคะเพราะฉะนั้นประโยคที่บอกว่าเหี้ยสั่งฆ่าห่าสั่งยิงนะคะ
ครับ
คำนี้ มันเหมือนกับหยาบคายแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้หยาบคายนะคะเพราะว่าการความหยาบคายที่สุดก็คือการฆ่านะคะไม่ใช่ภาษานะคะภาษานี่มันไม่หยาบเท่ากับความรุนแรงที่คนที่มีอำนาจ